มีชายหนุ่มผมยาวคนหนึ่งกำลังถูกผู้ชายสองคนวิ่งไล่ตาม หนุ่มผมยาวเข้าไปซ่อนตัวในซอกตึก ซึ่งก็โชคดีที่แถวนี้คนมันพลุกพล่าน แล้วพวกที่ไล่ตามมามันตาถั่ว ไอ้สองคนที่ไล่ตามมาก็เลยหาเขาไม่เจอ แล้วพอสลัดพวกนั้นหลุดแล้ว หนุ่มผมยาวก็กลับไปที่ห้องพักของตัวเอง พอเข้ามาในห้องเขาก็ล็อกประตูแล้วก็นั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือ เขาหยิบปากกาขึ้นมาถือไว้ในมือแล้วก็นึกถึงสถานที่ที่เขาได้ไปเห็นมา ภาพที่เขาระลึกถึงเป็นเหมือนโบราณสถานที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็มีอักษรภาพแปลกๆสลักเอาไว้อยู่มากมาย แล้วมันก็มีประตูที่มีใบหน้าของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆปั้นเอาไว้อยู่ เขาบอกกับตัวเองว่าเขารู้มากเกินไป เรื่องที่เขาได้ไปประสบพบเจอมา ไม่ควรที่จะมีมนุษย์คนไหนในโลกนี้ได้ไปเจอเหมือนกับเขา เขามองไปที่แผ่นดินเหนียวรูปร่างแปลกๆ แล้วก็เริ่มจดบันทึก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ที่โรดไอแลนด์สหรัฐอเมริกา ชายหนุ่มผมยาวคนนี้มีชื่อว่าฟรานซิส เขากำลังมาจัดงานศพให้กับคุณลุงของเขา คุณลุงของเขาถูกชายแปลกหน้าเดินชนแล้วก็เสียชีวิต แต่คุณหมอบอกว่าคุณลุงของเขาเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลว เพราะฉะนั้นการที่ถูกเดินชนก็คงไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วลุงของฟรานซิสก็ไม่มีทายาทฟรานซิสก็เลยกลายมาเป็นผู้รับมรดก ลุงของเขามีชื่อว่าจอร์จแองเจล แองเจลเป็นนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงมาก เขาเขียนบทความดีๆแล้วก็ได้ตีพิมพ์มานับครั้งไม่ถ้วน ตอนนี้ฟรานซิสเอาบทความเอาบันทึกของคุณลุงกลับมาเช็คที่บ้านของเขาที่บอสตัน เพื่อที่จะดูว่าบทความไหนสมควรที่จะเอาไปตีพิมพ์เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติของคุณลุงบ้าง แล้วเขาก็ได้ไปเจอกับกล่องเหล็กกล่องหนึ่งที่ถูกแม่กุญแจล็อกเอาไว้ ตอนแรกฟรานซิสหากุญแจเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าคุณลุงมักจะพกกุญแจดอกหนึ่งติดตัวเอาไว้อยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยลองเอามันมาไขดูแล้วมันก็เปิดได้จริงๆ ข้างในนั้นมีเอกสารอยู่มากมาย แต่สิ่งที่สะดุดตาเขาที่สุดก็คือแผ่นดินเหนียวรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปนูนต่ำของสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดตัวหนึ่ง แล้วที่รอบๆตัวมันก็มีอักษรภาพประหลาดประหลาดสลักเอาไว้อยู่เต็มไปหมด ฟรานซิสหยิบมันขึ้นมาพิจารณาเขาคิดในใจว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้หน้าตามันเหมือนกับปลาหมึกแต่มีร่างกายเหมือนมนุษย์ แล้วที่ข้างๆแผ่นดินเหนียวก็มีเอกสารเขียนว่าลัทธิคาทูลู ฟรานซิสหยิบมันขึ้นมาอ่านเอกสารชุดนี้มีสองส่วน ส่วนแรกเขียนหัวข้อเอาไว้ว่าความฝันแล้วก็ผลงานจากความฝันของ เอช เอ Wilcox ส่วนที่สองเขียนหัวข้อเอาไว้ว่าเรื่องเล่าของสารวัตรเลอกาส เนื้อหาส่วนแรกบรรยายเอาไว้ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มีประติมากรที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิลค็อกได้มาขอร้องให้คุณลุงของเขาช่วยตีความหมายของตัวอักษรภาพที่อยู่บนแผ่นงานปั้นนูนต่ำที่ทำจากดินเหนียวให้กับเขาหน่อย คุณลุงหยิบแผ่นดินเหนียวขึ้นมาพิจารณาแล้วก็บอกประติมากรคนนี้ไปว่าแผ่นดินเหนียวนี่มันยังชื้นอยู่เลยเหมือนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ มันไม่ใช่วัตถุโบราณนายคิดจะเล่นตลกอะไรกันแน่ วิลค็อกบอกว่าแผ่นดินเหนียวแผ่นนี้เขาเป็นคนปั้นมันขึ้นมาเอง เขาปั้นมันขึ้นมาจากภาพที่เขาเห็นในความฝัน เมื่อคืนเขาฝันถึงเมืองที่แปลกประหลาดมาก เมืองนี้เก่าแก่โบราณยิ่งกว่ายุคบาบิโลนซะอีก วิลค็อกเล่าว่า หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันก่อนเขาก็เริ่มฝันถึงเมืองนี้วิลค็อกบรรยายถึงเมืองที่เขาฝันถึงว่าที่เมืองนี้เต็มไปด้วยแท่งหินที่สูงเทียมฟ้าแล้วที่แท่งหินก็มีอักษรภาพที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนสลักอยู่เต็มไปหมดแท่งหินพวกนี้มีของเหลวสีเขียวที่น่าขยะแขยงไหลเยิ้มไปทั่วแล้วในฝันเขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างสะท้อนก้องกังวานอยู่ในเมืองนี้ว่าคทูลูแล้วหลังจากที่ตื่นขึ้นมาพอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็ปั้นแผ่นดินเหนียวแผ่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทางด้านศาสตราจารย์แองเจลพอเขาได้ยินคำว่าคทูลูเขาก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีเพราะเขาเคยได้ยินคำคำนี้มาก่อนศาสตราจารย์ถามวิลค็อกไปว่านายเป็นพวกลัทธิคทูลูหรือเปล่าวิลค็อกทำหน้างงเขาไม่รู้ว่าศาสตราจารย์พูดถึงเรื่องอะไรศาสตราจารย์ก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะแล้วเขาก็รับปากวิลค็อกว่าจะช่วยตรวจดูแผ่นดินเหนียวให้ก่อนที่วิลค็อกจะกลับบ้านศาสตราจารย์บอกเขาว่าถ้านายฝันอะไรแปลกๆอีกก็เอามาบอกฉันด้วยนะตกดึกคืนนั้นศาสตราจารย์นึกถึงคำว่าคทูลูเขาเคยได้ยินคำคำนี้ครั้งแรกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่งานชุมนุมนักโบราณคดีคำคำนี้เป็นคำที่พวกลัทธิวูดูนอกรีตใช้บูชาปีศาจที่พวกมันเคารพนับถือในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นวิลค็อกมาหาศาสตราจารย์เขาเล่าความฝันของเขาให้ศาสตราจารย์ฟังว่าครั้งนี้นอกจากคำว่าคทูลูเขายังได้ยินคำว่ารีเย่ด้วยแล้วเขาก็ยังได้เห็นเงาดำของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ยักษ์มหึมาตัวใหญ่เท่าภูเขาด้วยแล้วหลังจากวันนั้นวิลค็อกก็มาเล่าความฝันของเขาให้ศาสตราจารย์ฟังทุกวันแต่อยู่มาวันหนึ่งวิลค็อกไม่ได้มาหาศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ก็เลยโทรไปหาเขาที่บ้านแล้วศาสตราจารย์ก็ได้รู้ว่าที่วิลค็อกมาหาเขาไม่ได้เป็นเพราะว่าตอนนี้วิลค็อกกำลังรักษาตัวอยู่ที่คลินิกของคุณหมอโทบี้ศาสตราจารย์ไปหาหมอโทบี้หมอโทบี้บอกว่าเมื่อคืนวิลค็อกน่าจะฝันร้ายมากเขาตื่นขึ้นมาร้องโวยวายกลางดึกแล้วก็สลบไปเพื่อนบ้านเห็นก็เลยช่วยพามาส่งที่คลินิกตอนนี้วิลค็อกไข้ขึ้นสูงแล้วก็เพ้อถึงสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อยู่ตลอดเวลาศาสตราจารย์คิดว่าสัตว์ประหลาดที่วิลค็อกพูดถึงมันคงเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวกันกับตัวที่เขาปั้นเอาไว้ที่แผ่นดินเหนียวแน่ๆหลังจากวันนั้นศาสตราจารย์ก็ได้สำรวจความฝันของคนทั่วไปดูว่าพวกเขาฝันถึงอะไรกันบ้างหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวผลออกมาว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่เช่นมนุษย์เงินเดือนพ่อครัวพ่อค้าหมอหรือทนายมีความฝันแบบปกติแต่พวกที่ออกแนวศิลปินอย่างเช่นนักเขียนนักวาดภาพหรือนักดนตรีก็จะมีความฝันคล้ายๆกับวิลค็อกคือฝันเห็นเมืองที่เก่าแก่แล้วก็มีเสาหินแปลกๆมากมายแล้วบางรายก็ฝันเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์ด้วยแล้วพอศาสตราจารย์ลองสำรวจเพิ่มไปอีกเขาก็ได้พบว่าหลังจากวันที่วิลค็อกเสียสติทั่วโลกก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอย่างเช่นการก่อการจลาจลของผู้ป่วยในโรงพยาบาลบ้ามีการก่อตั้งลัทธิแปลกๆที่สาวกใส่ผ้าคลุมขาวทั้งตัวแล้วก็มีเรื่องราวทำนองนี้อีกมากมายเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนจะไม่เชื่อมโยงกันแต่จริงๆแล้วทุกเหตุการณ์ก็มักจะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่หน้าตาเหมือนปลาหมึกมาเกี่ยวข้องแล้วอยู่มาวันหนึ่งศาสตราจารย์ก็ได้ข่าวว่าวิลค็อกหายดีกลับบ้านได้แล้วศาสตราจารย์ก็เลยไปเยี่ยมเขาที่บ้านแต่ปรากฏว่าวิลค็อกจำศาสตราจารย์ไม่ได้เขาจำไม่ได้เลยว่าเขาเคยฝันร้ายแล้วก็ปั้นแผ่นดินเหนียวขึ้นมาเหมือนว่าเขาสูญเสียความทรงจำช่วงนั้นไปแล้วเล่นเอาศาสตราจารย์ถึงกับงงแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของเอกสารครึ่งแรกส่วนเนื้อหาของเอกสารส่วนที่สองเรื่องเล่าของสารวัตรเลอกาสเนื้อหาในส่วนนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ของวิลค็อกย้อนกลับไปในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปด ที่งานชุมนุมนักโบราณคดี หลังจากที่ศาสตราจารย์แองเจลบรรยายเสร็จ สารวัตรเลอกลาสได้มาขอพบศาสตราจารย์ แล้วก็เอารูปปั้นแปลกๆที่เหมือนปลาหมึกกำลังนั่งยองๆมาให้เขาดู สารวัตรบอกว่าเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วมีรายงานมาว่า พวกลัทธิวูดูกำลังทำพิธีบูชายัญมนุษย์เขาก็เลยเข้าไปขัดขวาง แล้วก็ยึดรูปปั้นปลาหมึกตัวนี้มาได้ พวกวูดูมันเคารพบูชารูปปั้นชิ้นนี้ เขากับทีมลองเช็คดูแล้ว แต่ก็ไม่เจอข้อมูลเกี่ยวกับมันเลย ได้ข่าวว่าศาสตราจารย์เชี่ยวชาญเรื่องวัตถุโบราณ ก็เลยอยากจะให้ช่วยตรวจดูให้หน่อย ศาสตราจารย์ตอบตกลง แล้วนักโบราณคดีคนอื่นก็มาช่วยเผือก แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าปลาหมึกตัวนี้มันเป็นใคร พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัสดุที่ใช้ทำรูปปั้นนี้คืออะไร เหมือนมันไม่ได้ถูกสร้างมาจากวัตถุดิบบนโลกใบนี้ ศาสตราจารย์แองเจลมองไปที่ตัวอักษรภาพที่สลักอยู่บนรูปปั้น แล้วแม้แต่เขาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้สุดๆ ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวหนังสือพวกนี้หมายถึงอะไร อุตส่าห์ถ่อมาตั้งไกลแต่ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย เลอกลาสถึงกับบีบดั้งจมูกของตัวเองด้วยความเซ็ง แต่แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่าฉันเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เลอกลาสหันไปมอง คนที่พูดคือวิลเลียมแชนนิงเว็บศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยพรินสตัน ศาสตราจารย์วิลเลียมหยิบรูปปั้นปลาหมึกนั่งขึ้นมาดูเขาบอกว่าเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้วตอนที่เขาเดินทางไปสำรวจอักษรรูนโบราณแถวๆกรีนแลนด์ เขากับคณะเดินทางได้ไปเจอกับพวกเอสกิโมกลุ่มหนึ่งกำลังทำพิธีบูชาปีศาจอยู่ แล้วในพิธีก็มีการบูชายัญมนุษย์ด้วย แล้วไอ้พวกเอสกิโมกลุ่มนี้ก็กราบไหว้บูชาเคารพรูปปั้นปลาหมึกที่หน้าตาคล้ายๆกับแบบนี้แหละ แล้วในระหว่างนั้นไอ้พวกนั้นมันก็สวดมนต์หรือท่องคาถาออกมาเป็นคำประมาณว่า แล้วในตอนนี้สารวัตรเลอกลาสก็พูดว่าพวกวูดูที่เขาไปเจอมาก็พูดคำแปลกๆออกมาเหมือนกัน แล้วสารวัตรเลอกลาสกับศาสตราจารย์วิลเลียมก็พูดคำที่พวกเขาได้ยินมาออกมาพร้อมกัน มันเป็นถ้อยคำที่ไม่ใช่ภาษาของมนุษย์มันเป็นประมาณนี้ ฟินกุยมากานาฟาคทูลูลีเยวกานาเกาฟทาเกาสารวัตรเลอกลาสบอกว่าคำพวกนี้พวกวูดูที่เขาไปจับตัวมาบอกว่ามันแปลว่าในเคหาแห่งลูเยคทูลูผู้สงบนิ่งกำลังรอคอยแล้วเฝ้าฝัน ศาสตราจารย์วิลเลียมเสริมว่าพวกเอสกิโมที่เขาไปเจอมาบอกว่าไอ้ปลาหมึกตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่เดินทางมาที่โลกนี้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ปลาหมึกตัวนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่มันเกิดมาก่อนโลกใบนี้ซะอีกตอนที่หนึ่งได้จบลงแล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะครับ